สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถบดหน้าเหล็กหลังยางนะคะ คันนี้จะเป็นไซส์ 3 ตันครึ่งนะคะ ของ MEIWA รุ่น MUC 40A นะคะ คันนี้เป็นเอวอ่อนขับ 2 เพลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ก็จะทำการเปิดสันนะคะ แล้วก็ขึ้นกองนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องอีซูซุ 3 สูบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ